สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนกันในเรื่องของคำสมาสนั่นเองค่ะ คำสมาสนะคะเป็นเรื่องที่ไม่ได้ยากถ้านักเรียนมีหลักการและวิธีการในการจดจำและนำไปใช้นะคะ วันนี้นะคะ Kru Milk จะมาสอนเคล็ดลับเด็ดๆ ที่จะให้นักเรียนสามารถรู้จักคำสมาสและสามารถที่จะแยกได้ว่าเป็นสมาสชนิดใดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในเนื้อหาคลิปกันเลยค่ะมาค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม.6 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาพบกับเรื่องของคำสมาสนั่นเองค่ะ Kru Milk คิดว่าเรื่องคำสมาสเนี่ยคงจะเคยผ่านหูหรือว่าคุ้นชินกับการเรียนเราจะมาเรียนกันในเรื่องนี้เพื่อทบทวนเข้าสู่เรื่องที่ยากมากขึ้นนั่นเองนะคะเรามาดูกันเลยค่ะ ในเรื่องของคำสมาสนะคะ ถ้านักเรียนคุ้นชินเนี่ยคำสมาสเนี่ยนักเรียนจำไว้เลยนะคะ ว่ามันเกิดขึ้นจากคำที่มาจากภาษาบาลีนะคะ ภาษาบาลีกับภาษาอะไรคะ ภาษาสันสกฤตนั่นเองนะคะ มันเป็นเรื่องที่คู่กันนะคะ ดังนั้นนักเรียนต้องจำให้แม่น ภาษาบาลีกับภาษาสันสกฤตนะคะ ยังไงเอ่ย เอาภาษาอื่นมาเกี่ยวกันได้ไหม ไม่ได้นะลูก คำสมาสเนี่ยจะต้องเกิดจากภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นนะคะจำไว้เลยว่าเท่านั้นย้ำสำคัญเลยว่าเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูนะคำสมาสเนี่ยเกิดจากภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้น แบ่งออกเป็น2ลักษณะนักเรียนดูนะคะ ลักษณะแรกเขาเรียกว่าคำสมาสแบบสมาสหรือให้นักเรียนจำว่า สมาสคือการนำคำสองคำที่เกิดจากภาษาบาลีสันสกฤตมาชนกันนั่นเองค่ะ และแบบที่2นะคะเขาเรียกว่าสมาสแบบสนธิ สมาสแบบสนธิคืออะไร คือการนำคำบาลีและสันสกฤตมาเชื่อมเสียงกันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูในเนื้อหาลึกๆกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าคืออะไรนะคะ ทีนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนภาษาบาลีสันสกฤตกันก่อน ว่านักเรียนยังจำหลักการสังเกตได้ไหมนะคะ หลักการสังเกตของภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยมันจะมีพยัญชนะอยู่ทั้งหมด 33 ตัวนะคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องจำพยัญชนะวรรคนะคะ ตรงนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะวรรคในภาษาบาลีนะคะ ซึ่งมีทั้งหมด 1 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 วรรค 5 วรรคนะคะ แล้วก็เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเศษวรรคนะคะ มีกี่แถว มี 1 แถว 2 แถว 3 แถว 4 แถว แล้วก็ 5 แถวนั่นเองนะคะ วรรคที่ 1 เวลาเราท่องนะคะ เราอาจจะท่องว่ากะขะคะคะงะ นะคะ กะขะคะคะงะ จะฉะชะชะยะ ตะตะทะทะนะนะคะ แต่ นักเรียนอาจจะจำยาก ทีนี้ครูมีหลักการจำให้หนูเนาะ ครูมีหลักการจำให้หนู หนูเอาไปใช้นะคะ ใช้ให้ได้ การที่เราต้องจำพยัญชนะวรรคเนี่ย เพราะว่าเราจะต้องนำไปสังเกตการดูว่ามันเป็นภาษาบาลีหรือไม่นั่นเองค่ะมาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย วรรคที่1 ให้นักเรียนจำว่าไก่ ขาว คิดฆ่างูคิดฆ่างูนั่นเองค่ะนักเรียนดูนะไก่คือกอไก่ ขาวคือขอไข่คิดคือคอควายฆ่าคือคอระฆังและงูคืององูนั่นเองนะคะนี่คือวรรคแรกที่ให้นักเรียนจำวรรคที่สอง จา ชอย ช่วย เชอ หญิง สังเกตนะคะวรรคที่สามจำว่า ตัก ถี โท เท่าเนนลายมือครูอาจจะดูยึกยึกยือยือนิดนึงนะคะแต่ก็อ่านออกเนาะต่อไปนะคะวรรคที่4ให้นักเรียนท่องว่า ใต้ ถุน ที่ เธอนั่งค่ะ และวรรคที่5นะคะ ป่า ไผ่ พง ไผ่ มีโอเคค่ะถ้านักเรียนท่องได้นะคะทั้ง5วรรคเราจะสามารถใช้ในการสังเกตภาษาบาลีได้เดี๋ยวครูจะบอกว่านำไปใช้ยังไงนะคะส่วนเศษวรรคนะคะเศษวรรคให้ท่องว่ายังไงเอ่ยเศษวรรค เศษวรรคนะคะนักเรียนดูเนาะ เศษวรรคนักเรียนต้องท่องว่า ยักษ์ รัก ลิง วัด หา ลี เสือ อังอังก็คือตัวกลมๆนะคะตัวกลมๆหรือเรียกว่านฤคหิตก็ได้ค่ะ สรุปว่าให้นักเรียนจำคำเหล่านี้นะคะวรรคที่1ไก่ขาวคิดฆ่างู2จ่าฉอยช่วยเชยหญิง3ตักถีโทเท่าเนน4ใต้ถุนที่เธอนั่ง5ป่าไผ่พงไผ่มีและ6ยักษ์รักลิงวัดหาลีเสืออังนะคะให้จำให้ได้นะ มาดูกันนะคะนักเรียนจำได้แล้วนักเรียนเอาไปใช้ประโยชน์ยังไงนะคะในภาษาบาลีเนี่ยเขาบอกว่ามีตัวสะกดตัวตามลูกมีตัวสะกดตัวตามดังนั้นแล้วในวรรคในแถวเนี่ยเขาจะนำมาใช้ในการสังเกตภาษาบาลีนะคะ แถวที่สามารถนำมาใช้เป็นตัวสะกดได้นักเรียนจำไว้เลยเป็นแถวเลขคี่ลูกเป็นแถวเลขคี่คือเลข1เลข3และเลข5อันนี้คือเป็นตัวสะกดนะคะส่วนถ้าแถวที่1สะกดนักเรียนจำไว้เลยว่า2ต้องตามตัวมันเองต้องตาม ถ้า3สะกด3ต้องตามและ4ต้องตามนะคะและถ้า5เป็นตัวสะกดในวรรคเดียวกันสามารถตามได้ ยกตัวอย่างง่ายๆลูกอย่างเช่นคำว่า นะคะอย่างเช่นคำว่านะ สักขีลูก สักขีกอไก่ลูกกอไก่อยู่ใน วรรค ที่1แถวที่1ส่วนขอไข่อยู่ในแถวที่2วรรคที่1สามารถตามได้อันนี้คือเป็นภาษาอะไรคะเป็นภาษาบาลีแน่นอนนะคะเป็นภาษาบาลีแน่นอนนะคะทีนี้ทำยังไง เวลาเราสังเกตเรามาดูอีกคำหนึ่งนะคะอย่างเช่นครูเขียนว่าอัคคีค่ะ คำว่าอัคคีลูกค้าอัคคีคอควายนี่ไงคะคอควายอยู่ในแถวที่3คอควายตัวมันเองสามารถตามได้เช่นกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นภาษาบาลีนะคะภาษาบาลีแล้วถ้าแถวที่5เป็นตัวสะกดล่ะทำยังไงอย่างเช่นคำว่า เดี๋ยวครูนึกก่อนนะคะอย่างเช่นคำว่าสังขารลูก สังขารงองูค่ะ งองูอยู่ในแถวที่5นะคะขอไข่ซึ่งอยู่ในวรรคเดียวกันสามารถตามได้นี่คือหลักการสังเกตของภาษาบาลีนะคะ เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องท่องให้ได้นะคะเราไม่จำเป็นว่า จะต้องจำ ให้มันตรงเด๊ะๆตามนี้เราจะจำแบบสลับก็ได้นะคะครูยกตัวอย่างเช่นนักเรียนจำได้ว่าไก่ขาวคิดฆ่างูแต่นักเรียนนึกไม่ออกแล้วว่าวรรคต่อไปคืออะไรนักเรียนจำได้ว่าอ๋อใต้ถุนที่เธอนั่งจำสลับกันก็ไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าลักษณะของบาลีสันสกฤตเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวสะกดตัวตามอยู่ในวรรคเดียวกันและแถวเดียวกันมันจะสลับวรรคสลับแถวไม่ได้นะคะยกตัวอย่างอีกคำหนึ่งค่ะ อย่างเช่นคำว่า ครูหาที่เขียนก่อนนะคำว่าอิทถี นักเรียนดูนะคะคำว่าอิทถีตอเต่าตอเต่าเป็นตัวสะกดในแถวที่อะไรคะเราคิดสิคะคิดตอเต่าก็ต้องท่องว่าใต้ถุนที่เธอนั่งใช่ไหมเมื่อเราท่องได้เราก็เขียนเลยค่ะ ใต้ถุนที่เธอนั่งเห็นไหมคะทีนี้ตอเต่าเนี่ยมันอยู่ในแถวที่1ถอถุงในแถวที่2สามารถตามได้เห็นไหมคะเรามาท่องวรรคที่4เราก็สามารถตอบได้เราไม่จำเป็นว่าต้องท่องมาตั้งแต่แรกนั่นเองนะคะนี่คือหลักการสังเกตภาษาบาลีครูทวนไว้แค่นี้ก่อนนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวคำศัพท์กัน มาดูตัวคำศัพท์กันนะคะ คำยืมภาษาบาลีมีตัวสะกดตัวตาม ที่แน่นอนอย่างที่ครูบอกถ้าเป็นกิตติเราสะกดยังไงกิตติก็ใต้ถุนที่เธอนั่งตอเต่าสะกดตอเต่าตามได้ใช่ไหมคะทัพพีท่องยังไงคะทัพพี ทัพพีมีไก่ขาวคิดข้างงูใช้ได้ไหมไม่ได้ป่าไผ่พงไผ่มีใช้ได้ไหมคะดูนะป่า ภัย พงภัยมีน่าจะเป็นอันนี้แน่เลย ต่อพอพานก็อยู่ในแถวที่3ซึ่งตัวมันเองสามารถตามได้นะคะดังนั้นทัพพีเนี่ยก็จะเป็นภาษาบาลีเช่นกัน เราทวนกันเสร็จแล้วนะสรุปแล้วคำสมาสเกิดจาก ภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นนะคะบาลีกับสันสกฤตเท่านั้นไม่สามารถนำภาษาอื่นมาใช้ในการสร้างคำแบบคำสมาสได้นะคะทีนี้วันนี้ Kru Milk จะสอน สมาสแบบแรกก่อนคือสมาสแบบ สมาสนะคะอันนี้คือสมาสแบบสมาสหลักการสังเกตคำสมาสแบบสมาสนะคะเขาบอกว่าสมาสแบบสมาสเนี่ย คืออะไรคะคือการชนกัน คือการนำคำสองคำที่เกิดจากภาษาบาลีสันสกฤตมาชนกันวงเล็บว่ามาชนกันชนกันยังไง อย่างเช่นคำว่าอิสระเนี่ยนะคะนักเรียนดูเนาะอิสระเป็นภาษา บาลีใช่ไหมคะอิสระเป็นภาษาบาลีหรือภาษาสันสกฤตเราก็ต้องคิดก่อนว่ามันใช่ไหมถ้ามันเข้าเกณฑ์ภาษาบาลีสันสกฤตก็คือใช่ทีนี้เมื่อคำข้างหลังมีสระอะให้เราตัดทิ้งแล้วก็สมาสได้เลยแต่ยังคงอ่านออกเสียงว่า อะเหมือนเดิมนะคะเราก็จะได้ว่าอิสรภาพ นี่คือลักษณะแบบที่1นะคะแบบที่2พละพละมีสระอะ เมื่อนำมาสมาสกันตัดทิ้งนะคะแล้วก็เราจะได้ว่าพละศึกษาซึ่งเรายังอ่านออกเสียงสระอะเหมือนเดิมนี่คือหลักการที่1ต่อไปหลักการที่2ค่ะถ้ามีทัณฑฆาตในคำแรกให้ตัดทิ้งก่อนอย่างเช่นคำว่าเจดีย์ลูกเราตัดตัวทัณฑฆาตออกนะคะนี่คือทัณฑฆาตนะคะแล้วก็นำมาสมาสกัน เมื่อนำมาสมาสกันเราก็จะอ่านว่าเจดียสถานนั่นเองนะคะออกเสียงเหมือนมีสระอะต่อไปแพทย์บวกสมาคมเราตัดทัณฑฆาตออกเราก็จะอ่านว่าแพทยสมาคมนะคะแต่อย่าลืมว่าคำที่นำมาสมาสกันตั้งแต่2คำขึ้นไปต้องเกิดจากภาษาบาลีหรือสันสกฤตเท่านั้นนะคะถ้ามาจากภาษาอื่นไม่ใช่คำสมาส อีกประการหนึ่ง ถ้าขึ้นต้นด้วยคำว่าพระนะคะขึ้นต้นด้วยคำว่าพระแล้วนำหน้าคำที่มันเป็นบาลีหรือสันสกฤต นำหน้านะคะต้องนำหน้าด้วย นำหน้าบาลีหรือสันสกฤตจะเป็นคำสมาสนะคะจะเป็นคำสมาสแต่ถ้าคำว่าพระ นำหน้าภาษาอื่นเห็นไหมลูกนำหน้าภาษาอื่นไม่นับว่าเป็นคำสมาสอย่างเช่นคำว่าเจ้า พระเจ้าเนี่ยเจ้ามันเป็นคำไทยแท้เมื่อมีคำว่าพระมานำหน้าจะเป็นคำไทยแท้แต่ไม่ใช่ คำสมาส นะคะไม่ใช่คำสมาสเรามาดูอีกฝั่งหนึ่ง คำว่าพระหัตถ์นะคะพระหัตถ์หัตถ์ท่องยังไงใต้ถุนที่เธอนั่งตอเต่าสะกดถอถุงถักตามได้นะคะอันนี้ก็เป็นภาษาบาลีดังนั้นเมื่อมีคำว่าพระนำหน้าจะเป็นภาษา มันเป็นภาษา บาลีเมื่อมีพระนำหน้าคือคำสมาสโอเคไหมคะไม่ยากนะคะสรุปอีกครั้งหนึ่งคำสมาสเกิดจากภาษาบาลีสันสกฤตเท่านั้นนะคะทีนี้ถ้าคำหน้ามีสระอะให้ตัดสระอะทิ้งแล้วนำมาสมาสกันถ้าคำหน้ามีไม้ทัณฑฆาตให้ตัดไม้ทัณฑฆาตทิ้งแล้วมาสมาสกันนะคะเข้าเกณฑ์ที่2และเกณฑ์ที่3คือถ้าคำว่าพระนำหน้าภาษาบาลีหรือสันสกฤตที่เราดูจากการสังเกตแล้วจะเป็นคำสมาสแต่ถ้านำหน้าภาษาอื่นจะไม่ใช่คำสมาสนะคะโอเคนะ
โอเคนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ ภาษาไทยเรียนกับ Kru Milk ง่ายนิดเดียวเห็นไหมคะ หลักการสังเกตนะคะ ภาษาบาลีนะคะ พยัญชนะวรรคจำง่ายๆนะคะ ไก่ขาวคิดฆ่างู จ่าฉ่อยช่วยเชอหญิง ตักถีโทเท่าเนน ใต้ถุนที่เธอนั่ง ป่าไผ่พงไพมี ยักษ์รักลิงวัดหาลีเสืออังนะคะนำไปใช้สังเกตภาษาบาลีนะคะ แล้วก็วันนี้ครูสอนเรื่องของการดูนะคะว่าคำสมาสแบบสมาสเนี่ยสังเกตกันอย่างไรนะคะ ในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแล้วสมาสแบบสนธิล่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย